ตอนนั้นแกอายุสิบแปดปี ส่วนผู้หญิงน่ะสี่สิบสองเข้าไปแล้ว แกก็ไม่ได้คิดอะไรมากหล่อนก็ชวนไปดูหนัง คุณนิรุตก็บอกไม่มีตังค์ก็เพิ่งทำงานยังไม่ได้รับเงินเลยนะ แกก็บอกอย่าห่วงไปเลยนะเรื่องตังค์นะ แกก็ไปเพราะว่าหล่อนบอกว่าจะออกค่าดูให้ ไม่ต้องเอาอะไรไปหรอก อย่าแก้ผ้าไปก็แล้วกัน เดี๋ยวหล่อนก็หัวเราะคิกคักคิกคักอย่างมีความสุขปนขำในคำพูดของตัวเอง นิรุตก็ได้แต่นึกว่าเอ๊ะพูดแปลกๆอย่างนี้เอ๊ะมันก็ดีเหมือนกันนะ แต่แล้วก็ไปดูหนังกันอย่างสนุกเพราะว่าหนังเรื่องนั้นเป็นหนังไทยตลกตลกขำหัวเราะกันกลิ้งเลย หัวเราะกันทีไรหล่อนก็เอนตัวมาซบทุกที บางทีก็เอามือขยำต้นขา ทำเอารู้สึกร้อนสู้ซ่าแปลกพิลึกกึกกือขึ้นมาวูบแล้ววูบเล่า พอตอนเช้าหล่อนก็เอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟังกันว่าไปดูหนัง กับนิรุตสองคนสนุกแทบตายหัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง เพื่อนๆก็มองด้วยสายตาแปลกๆนะ พี่ผู้ชายคนหนึ่งกระซิบถามว่าแกจะชกข้ามรุ่นได้ยังไงไว้รุต ข้ามรุ่นอะไรพี่ผมไม่ได้ไปชกต่อยกับใครนี่ พี่คนนั้นก็เลยหัวเราะเป็นการใหญ่ส่ายหน้าไปมา พอคนอื่นรู้หัวเราะกันลั่นเลย แล้วก็มีคนหนึ่งบอกว่าชกข้ามรุ่นก็คือแกกับพี่หญิงนั่นมันคนละรุ่น ส่วนในเรื่องชกกันนะก็ไม่ได้ไปชกกันจริงๆอ่ะแต่มันก็คืออ่ะ คิดเอาเองก็แล้วกัน นิรุตก็นึกอยู่ตั้งนานกว่าจะพอเข้าใจอยู่บ้างว่ามันคืออะไร กินข้าวตอนเย็นๆหล่อนก็รอกินพร้อมกันเดินออกจากโรงอาหารพร้อมกันคุยกัน ไปนั่งที่สนามหญ้าใต้ต้นคูนไปคุยกันกันหนุงกันหนิง ที่ในบริษัทเนี่ยครับเขามีหอพักสำหรับพนักงานด้วย แบ่งแยกหอพักชายกับหอพักหญิงอยู่คนละอาคารกัน พอไปซื้อของเธอก็ชวนนิรุตไปด้วยอ่า ไม่ได้ทำอะไรก็เลยไปกับเธอ ซื้อของแล้วก็แวะกินข้าวกัน มีครั้งหนึ่งไปแถวตลาดเกษตรก็เลยดูหนังกันที่นั่นพอดูหนังเสร็จแล้วออกมามันดึก หล่อนก็เรียกแท็กซี่ก็ขึ้นไปนั่งแล้วแท็กซี่ก็พาไป นิรุตก็แปลกใจว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่จะกลับไปที่พักก็เลยถาม พี่พี่แตนนี่เขามาผิดทางหรือเปล่าเนี่ยไม่หรอกเขารู้ทางดี พี่แตนก็วางมือที่ต้นขา นิรุตหมับเลยบีบแรงๆรู้สึกมันออกจะแปลกๆแต่ว่าไม่คิดอะไรมากยังไงเสียก็มีพี่สาวคนดีอยู่ใกล้ๆอะไรจะเกิดหล่อนก็คงจะจัดการ ขจัดปัดเป่าให้ราบรื่นไปทั้งหมด นิรุตบอกว่ามันนึกดูตอนนี้หล่อนมีความงามอยู่ไม่น้อย เพียงถ้าหล่อนจะลดน้ำหนักลงสักนิด แล้วก็ลดอายุลงสักหน่อยให้อยู่ในวัยใกล้เคียงกัน ปรากฏว่ารถเลี้ยวเข้าโรงแรมอ่า นิรุตก็ยิ่งแปลกใจอืมเพราะว่าแกไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่ความเฉลียวก็ไม่มี แต่พอเข้าไปอยู่ในห้องด้วยกันแล้วตามลำพังสองคนก็พอจะรู้แล้วละว่านี่คือสิ่งที่รุ่นพี่คนนั้นเขาบอกว่าจะชกข้ามรุ่นนะ เสร็จแล้วพี่แตนก็สั่งเบียร์มากินด้วย นิรุตเนี่ยไม่คุ้นเคยกับเครื่องดองของเมาพอดื่มเบียร์เข้าไปก็เลยแป๊บเดียวเมา แล้วก็เลยทำอะไรต่ออะไรไปตามที่พี่แตนเสนอมาอืมทุกอย่างก็เรียบร้อย พอหลังจากวันนั้นพี่แตนกับ นิรุตเนี่ยก็เหมือนกับว่าแต่งงานกันแล้ว พี่แตนแสดงออกเหมือนกับเมียแสดงกับผัวเสื้อผ้าชุดทำงานของนิรุตเสื้อกางเกงต่างๆพี่แตนเอาไปซักไปรีดให้หมด หมวกที่สวมเวลาทำงานก็เอาไปซักด้วย หล่อนก็ดูแลเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องเงินในกระเป๋าด้วย เรื่องเงินนี่สำคัญนะ เธอบอกว่า คุณนิรุตนะต้องเล่นแชร์เพื่อจะได้มีเงินเก็บ ก็บอกหล่อนไปว่าโอ้ยจะทำอย่างนั้นได้ยังไงค่าแรงที่ได้มันยังไม่พอใช้เลย ไม่เป็นไรหรอกไม่พอใช้ก็บอกพี่สิพี่อยู่นี่กลัวอะไรอ่ะอ่า แต่คุณนิรุตก็ยังไม่ยอมทำตามที่หล่อนแนะ นิรุตเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะเกี่ยวกับเรื่องตัวของพี่แตนนะรู้แต่ว่าหล่อนเป็นคนที่มาจากจังหวัดชลบุรี มีพี่น้องสามคนพี่แตนเป็นผู้หญิงคนเดียวนอกนั้นเป็นผู้ชาย วันหนึ่งก็ไปเที่ยวทะเลกันหลายคนกับเพื่อนๆเหมารถกันไปก็ไปแวะที่บ้านพี่แตนด้วย นิรุตก็เลยได้เห็นบ้านพี่แตนเป็นครั้งแรก บ้านหลังใหญ่อยู่เหมือนกันข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านก็พอจะให้รู้ว่าเป็นบ้านที่มีฐานะ ก็เลยทำให้นึกไปถึงบ้านของตัวแกเองมันต่างกันราวกับฟ้ากับดิน ญาติพี่น้องของเธอก็ดูมีฐานะกันหมดทุกคนพี่ชายสองคนของหล่อนก็ปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกัน เขาแต่งงานมีลูกกันแล้ว ที่บ้านของแตนนี่ต่อหน้าพ่อแม่หล่อนก็แสดงกับนิรุตเหมือนกับจะบอกให้พ่อแม่รู้ว่าเขานี่แหละเป็นแฟนของหล่อน พอหลังจากกลับเที่ยวทะเลแล้ว หล่อนก็เซ้าซี้ให้ไปเล่นแชร์ เดี๋ยวถ้าไม่อยากจะเล่นก็จะเล่นให้นะเอาพี่ก็เล่นไปเลย เป็นอันว่าตกลงนะ อ่ะตกลงครับ ก็บอกหล่อนไปโดยที่ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องเล่นแชร์นะเกิดมาไม่เคยเล่นนะ จนกระทั่งหล่อนมาแบมือขอเงินนั่นแหละ เงินอะไรอะพี่ ก็เงินส่งแชร์ไง เอาอะไรอะ อ้าวก็เธอเล่นแชร์ก็ต้องจ่ายเงินมาส่งแชร์สิ ก็พี่เล่นไม่ใช่เหรอ ก็พี่เล่นให้เธอไงแล้ว อ้าวก็พี่เล่นแล้วทำไมผมต้องจ่ายเงินด้วยล่ะแม่ไม่เข้าใจเลยพี่เล่นให้เธอไง เอามาเถอะนะ พอเปียร์แชร์เงินก็เป็นของเธอทั้งหมดไม่ได้เป็นของพี่นี่ มาถึงขั้นนี้แล้วแกก็เลยให้เงินไป ตอนหลังหล่อนก็อธิบายว่าพอเปียร์แชร์หมดเนี่ยแก นิรุตจะได้รับเงินก้อนโตเออมันก็ดีเหมือนกันจะได้มีเงินเก็บกับเขาบ้าง จะซื้ออะไรชิ้นใหญ่ๆก็ซื้อได้ ช่วงนั้นอยากได้วิทยุเทปที่มันเครื่องใหญ่ๆเอาไว้ฟังเพลงลูกทุ่ง พอเวลาผ่านไปเกือบปีวันหนึ่งพี่แตนก็พูดกับคุณนิรุตว่า อีกไม่นานนะนิรุตก็จะมีเงินก้อนแล้ว นิรุตก็เลยบอกไปว่าอยากจะได้อะไร หล่อนก็ไม่เห็นด้วยที่นิรุตจะเอาเงินไปซื้อวิทยุเทป นิรุตก็บอกว่าถ้ามีเงินแล้วไม่ซื้ออะไรแล้วอย่างนั้นจะเล่นแชร์ไปทำไมกันล่ะอ้าวก็เก็บเอาไว้แต่งงานกันไง นิรุตสะดุ้งโหยงเลยแต่งงานกันเออ คำว่าแต่งงานเนี่ยนิรุตไม่เคยคิดถึงมาก่อนจะต้องแต่งงานกับหล่อนด้วยเหรอนี่ อืมบอกตรงๆเลยว่ารู้สึกกลัว อีกไม่กี่วันต่อมาพี่แตนก็พูดบอกเราไปเที่ยวบ้านเธอกันดีกว่านะยังไม่เคยไปเลยอยากจะเห็นบ้านเธอจัง นิรุตก็หนาวสถานขึ้นมาอีกแล้ว ก็บอกว่าเออพี่ผมยังไม่อยากไปบ้านเลยผมไม่รู้จะไปทำไมไม่ได้มีธุระอะไรพ่อแม่ก็สบายดีไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนี่ก็พาพี่ไปรู้จักพ่อแม่เธอไงล่ะไหนๆเราก็จะแต่งงานกันแล้ว อย่าเพิ่งคิดเรื่องนั้นเลยนะพี่เรื่องไหนอ่ะ ก็เรื่องแต่งงานนะทำไมอ่ะ ก็ผมยังไม่อยากแต่งเออคือมันมันยังไม่พร้อมอ่ะ ก็ไม่เห็นจะต้องพร้อมเพลิมอะไรเลยเธอไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวพ่อแม่เธอจัดการเองอ่ะเงินแชร์ก็มีอยู่นิดหน่อยแล้ว พี่ไม่อยากรอนานกว่านี้เดี๋ยวคนจะนินทากันมากนี่เขาก็นินทากันแล้วรู้หรือเปล่า เพราะว่าพี่ก็เป็นเมียเธอแล้วอ่ะเราก็เหมือนผัวเมียกันแล้วอยู่แต่ว่ายังไม่แต่งงานกันเท่านั้นแหละ มันก็จริงอย่างที่เธอพูดอ่ะเพราะว่าเข้าม่านรูดกันเกือบทุกสัปดาห์ นิรุตก็หนาวสั่นด้วยความหวาดผวา เอาเป็นว่าวันอาทิตย์นี้ไปบ้านเธอก็แล้วกันนะ นิรุตไม่พยักหน้า รับปากก็ไม่รับ วันที่คุยกันนั้นเป็นตอนกลางคืนวันศุกร์นิรุตนี่นอนไม่หลับเลยคิดตลอดว่าจะเอายังไงดี แม่จะต้องไม่เห็นด้วยถ้าหากว่าจะแต่งงานในตอนที่ยังไม่ได้บวช แล้วเจ้าสาว ของแกนี่แม่เห็นหน้าแล้วคงจะเป็นลมไปหรือเปล่าเพราะอายุอานามมันแตกต่างกันมาก แล้วตัวแกเองก็จะอายเพื่อนๆที่หมู่บ้านมากที่เมียเมียแก่คราวหน้า แถมหน้าตาก็งั้นๆไอ้พวกเพื่อนสนิททั้งขโยงมันคงจะพากันหัวเราะขำกลิ้งหาว่าสิ้นคิด สาวๆแถวบ้านก็คงจะคิกคักคิกคัก ว่าแกน่ะตาต่ำเหมือนตาตุ่มคว้ายายแก่หนังเหี่ยวมาเป็นเมียโอ้ยิ่งคิดยิ่งจะบ้า นิรุตก็พยายามคิดหาทางออกพี่แตนก็คุยกับเพื่อนๆว่าวันอาทิตย์นี่แหละจะไปบ้านนิรุต อ่า นิรุตจะพาไปรู้จักพ่อแม่เพื่อนๆก็เย้าว่าอยากจะไปด้วยนะหล่อนก็บอกโอ๊ยไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่เข้าใจผิดไม่รู้ว่าคนไหนเป็นลูกสะใภ้ เพื่อนๆของหล่อนก็หัวเราะกันเป็นที่สนุกสนาน นิรุตนะรู้สึกอายแล้วก็คิดแทบหัวจะระเบิด เพื่อจะให้หลุดพ้นจากวันอาทิตย์ ที่ว่าอีกคืนเดียวก็จะถึงอยู่แล้วนี่แหละก็จะต้องไปบ้านนะนะ ตอนกลางคืนกินข้าวเย็นมื้อเย็นกันแล้วก็มานั่งคุยกันที่สนามหญ้าหน้าหอพักหญิง นิรุตก็พยายามคุยไม่ให้หล่อนจับได้ ว่าแกวิตกกังวล พี่แตนก็คุยว่าพ่อแม่คุณนิรุตเนี่ยเมื่อได้เห็นเธอแล้วจะต้องชอบหล่อนจะเอาใจให้แม่ลุ่มหลงเลยทีเดียว ส่วนคุณนิรุตนะคิดว่าฝันมากไปแล้วพี่แตน เพราะว่าแม่ผมนั้นไม่ใช่คนที่จะชอบให้ใครเอาอกเอาใจแม่เป็นตัวของตัวเองไม่ได้มองคนที่ภายนอกแต่มองลึกถึงข้างใน แล้วก็เดาใจคนได้ค่อนข้างจะแม่นยำซะอีกด้วย พรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลยดีกว่านะหกโมงก็แล้วกัน เจอกันที่หน้าหอพักเธอนั่นแหละยืนรอตรงข้ามต้นปาล์มก็แล้วกันนะ อืมครับพี่ หกโมงเช้าวันรุ่งขึ้นพี่แตนก็มาหาคุณนิรุตที่หอพัก เจอเพื่อนที่ตื่นเช้าอ่าให้ไปตามนิรุตมา แต่ว่าเขาไม่เจอคุณนิรุตนะ เขาเจอแต่เตียงนอนที่ว่างเปล่า ไปดูที่ห้องน้ำเขาก็ไม่เจอตัวนิรุตออกมาก็บอกหล่อนว่าหาทั่วหมดแล้วไม่มี เพื่อนคนนั้นมาเล่าให้นิรุตฟังว่าหล่อนหน้ายู่ยี่เกาหัวมองซ้ายมองขวา บ่นว่าเขาไปไหนกันนะนัดกันไว้แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าไปกินอะไรมั้ง หล่อนก็เลยเดินไปทางร้านค้า ความจริง นิรุตไม่ได้ไปกินอะไรอยู่ที่นั่นเลย ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้าอาบน้ำโครมโครมอย่างเร็วเลยคว้าเสื้อกางเกงมาสวม หยิบกระเป๋าสตางค์ยัดใส่กระเป๋ากางเกงสวมรองเท้าผ้าใบเพ่นออกมาจากบริษัท กระโดดขึ้นรถเมล์ที่ว่างๆบอกกระเป๋ารถว่าจะไปลงสนามหลวง นิรุตตระเวนกรุงเธอทั้งวันไปเที่ยวแถวสยามประตูน้ำบางลำพู ห้าทุ่มนั่นแหละถึงได้กลับเข้าบริษัทอย่างเงียบกริบไม่กระโตกกระตากให้ใครรู้เลย ย่องเข้าหอพัก เสียวสันหลังวาบวาบยังไงก็ไม่รู้กลัวพี่แตนจะดักรออยู่แถวแถวพุ่มไม้หน้าหอพัก ตรงนั้นมันมีม้านั่งหินอ่อนตั้งอยู่ด้วยเออโชคดีไม่มีอะไรก็เลยเข้าหอพักอาบอาบน้ำนอน เช้าตื่นขึ้นมาเจอเพื่อนเพื่อนถามว่าเมื่อวานเจอพี่แตนหรือเปล่า นิรุตก็ยิ้มแย่ๆเขาก็เล่าว่าพี่แตนมาหาใช้ให้เขาไปตามแล้วก็อะไรต่างๆนานา อ่าอย่างที่เล่าไปแล้วแหละนะ นิรุตฟังจบก็ขอบใจเขา เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเช้าที่ร้านอาหาร ไม่เจอพี่แตนซึ่งมักจะนั่งรออยู่หน้าร้านเสมอหรือไม่ก็ที่หน้าหอพักหญิง นิรุตรีบกินข้าวแล้วไปทำงานทำไม่รู้ไม่ชี้ อ่า พยายามอย่างที่สุดที่จะทำตัวให้เป็นปกติทำเป็นว่าไม่สะดุ้งสะเทือน เจอเพื่อนเพื่อนพี่แตนก็พากันถามว่าเป็นไงพาแฟนไปเที่ยวบ้านแม่ว่าว่าไงเมื่อล่ะนิรุตก็หัวเราะแห่ๆเลือกที่จะไม่ตอบอะไร เข้าไปในห้องทำงานก็เจอพี่แตนนั่งมองอยู่เงียบๆหน้าตาบูดบึ้งเงี้ย ทีแรกก็มองคุณนิรุตแต่พอนิรุตมองไปก็รีบหันไปทางอื่นนิรุตก็ไม่ได้ว่าอะไร ตอนที่กำลังทำงานอยู่พี่แตนก็มาหาหน้าตาบอกบุญไม่รับเลยซักไซเป็นการใหญ่ว่าหายไปไหนมาทำไมผิดนัดไม่รู้จักทำตัวเป็นผู้ใหญ่ซะบ้าง นิรุตก็ตอบว่าผมไม่สบายเลยไปหาหมอปวดท้องมากเลยตอนเช้ามืดไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปหาหมอที่คลินิก ก็ไม่รู้ว่าหล่อนจะเชื่อหรือเปล่าแต่ก็ไม่เห็นถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง <laughs> ทำตัวทุเรศจัง พี่แตนว่าแล้วก็พละจากไป เธอโกรธคุณนิรุตมากเลยทีเดียวไม่พูดเกือบอาทิตย์ แล้ววันหนึ่งก็มาพูดพูดว่าเราต้องแต่งงานกันนะ นิรุตนี่ตกใจแทบว่าจะสะดุ้งเฮือกให้หล่อนสังเกตเห็น เธอต้องพาพี่ไปหาพ่อแม่เธอหล่อนบังคับแล้ว นิรุตก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็บอกไปตรงๆว่าแม่ผมคงไม่ชอบหรอกที่ เออเอออันนี้เองที่ทำให้หล่อนโกรธจัดตบหน้านิรุตฉาดใหญ่เลยหน้าชาเลย เสร็จแล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่พาไปก็จะไม่ให้เงินที่เปียแชร์ได้ คุณนิรุตก็ไม่รู้ว่าหล่อนเปียแชร์แล้วไม่เห็นบอกเลยอ่ะเอ๊ะแล้วนี่เราจะทำยังไงดีแล้วเนี่ย ก็กลัวจะสูญเงินก้อนนั้นสู้อุตส่าห์อดออมตั้งนานกินน้อยใช้น้อยเอาเงินไปส่งแชร์ อยู่ดีๆก็จะมาเสียมันไปอ่าก็นึกเสียดายมันมาก ก็เลยพูดไปบอกว่าอืมไปก็ได้ แต่ว่าต้องเอาเงินมาให้ผมก่อนหล่อนก็บอกว่าหล่อนจะเป็นคนเอาไปให้แม่ที่บ้าน คุณนิรุตพูดไม่ออกเลยรีบเดินหนีหล่อนก็เดินตามพยายามบังคับ ให้คุณนิรุตพาไปหาแม่ให้ได้ แกก็เลยบอกไปตรงๆว่า จะไม่แต่งงานกับหล่อน หล่อนเบิกตากว้างยืนจ้องหน้าเขม็งถามว่าทำไม อ่า นิรุตก็ตอบไปว่าก็ผม ไม่ได้อยากแต่งงานนี่อ้าวไม่อยากแต่งงานแล้วมายุ่งกับพี่ทำไม ก็พี่มายุ่งกับผมเองอ่ะ พอได้ยินเท่านั้นหล่อนล้วงมีดพกออกมาจากกระเป๋ากระโปรงไล่แทงคุณนิรุต แกก็วิ่งหนีใหญ่คนมองกันใหญ่ตอนนั้นราวๆสักหนึ่งทุ่มแต่แถวสนามหญ้าหน้าหอพักหญิง หนุ่มสาวนั่งคุยนั่งกินอะไรกันเป็นคู่คู่พวกเขากำลังมีความสุขสดชื่นกันอยู่เลยทีเดียว อยู่ๆก็มีคนมาไล่แทงกันพวกเขาก็พากันมอง นิรุตก็วิ่งหนีหล่อนก็ตามติดติดวิ่งเร็วเหลือเกินผู้หญิงอะไรไม่รู้แถมร้องว่ามึงจะหนีกูไปไหนจะหนีกูไปไม่พ้นหรอก นิรุตหนีไปเจอร่องน้ำก็โดดพรึบแต่ลื่นผลักล้มลงไปหล่อนก็ถึงตัวโถมใส่ทันที ใบมีดปักฉึกเข้าที่สะบักขวาแล้วก็ฉึกฉึกอีกสองทีแต่ว่านิรุตเอียงตัวสะบัดจะให้หลุดคมมีดก็ถากไปทั้งสองแผล พอดีมีคนมากระชากตัวหล่อนออกเสียก่อนไม่อย่างนั้นตายแน่ นิรุตไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่ามีดที่หล่อนใช้มันเล็กใบมีดสั้นๆหล่อนก็ขอร้องขอร้องว่าอย่าเอาเรื่องแล้วจะไม่ยุ่งกับนิรุตอีกแล้วนิรุตก็ตกลงไม่เอาเรื่องก็ได้อ่า แล้วก็ปิดทางบ้านไม่ให้รู้เรื่องนี้ เสร็จแล้วนิรุตก็ทวงเงินที่เล่นแชร์หล่อนไม่ให้ ทวงตั้งหลายหนหล่อนก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ท่าทางเยาะเยาะเยยเยยซะด้วยอ่า แม่นิรุตเจ็บใจเหลือเกินเอ้ย แทงกูแล้วก็เอาเงินกูไปอีกคิดอย่างนี้อย่างเครียดแค้น ทำไงดีวะเอาเรื่องแม่งดีไหมคิดไปคิดมาหลายตลบ หลายวันผ่านไปสุดท้ายก็ทำใจได้หายกันก็แล้วกัน เพราะว่าเราก็ทำไม่ดีเอาไว้ด้วย แต่แล้ววันหนึ่งคุณนิรุตก็เกิดนึกเสียดายเงินขึ้นมาอีก เพราะว่าแกเห็นหล่อนไปคบหากับผู้ชายอีกคนพากันไปกินข้าวไปนั่งคุยกันที่สนามหญ้าหัวเราะต่อกระซิกกันกับไอ้หมอนั่น ไอ้ผู้ชายคนนั้นความจริงก็ทำงานอยู่ที่บริษัทมาก่อนคุณนิรุตซะอีก เห็นเพื่อนๆหล่อนพูดว่าก็เคยคบหากันอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วก็เลิกห่างเหินกันไป แล้วพอเลิกกับนิรุตก็หวนกลับมาคบหากันอีก เขาอายุราวๆยี่สิบห้าปีแก่กว่าคุณนิรุตอ่า นิรุตก็เลยไม่ชอบหน้าเขาไปด้วย ก็หาจังหวะเหมาะเข้าไปพูดกับหล่อนว่าจะเอาเงินคืน หล่อนก็หัวเราะใส่หน้าโดยไม่พูดอะไร แต่ก็ทำให้นิรุตรู้สึกว่าเรามันเป็นไอ้โง่ไอ้งั่งซะจริงๆพอหัวเราะแล้วหล่อนก็เดินหนีไป นิรุตก็ยังยืนอยู่ที่เดิมรู้สึกอดสูใจตัวเองเป็นอย่างมากเออแกมันโง่นี่อืมเออด่าตัวเอง เสร็จแล้วฉับพลันก็คิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้ว ก็ทำพี่แตนเอาไว้เจ็บปวดเหมือนกันนะ มันก็คือความคิดเก่าที่เคยคิดอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ทำให้หยุดไปพักหนึ่ง พอความคิดนี้ย้อนกลับมาก็เลยหยุดตัดใจเงินก้อนนั้นได้โดยเด็ดขาด นิรุตทำงานอยู่ที่บริษัทนั้นอีกชั่วระยะหนึ่งแล้วก็ลาออกหางานใหม่ทำโดยที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนอีก ได้แต่ทำเป็นพวกหมาหยอกไก่สนุกสนุกไปวันๆเท่านั้นเองเพราะรู้สึกขยาดซะแล้ว เมื่อคุณนิรุตลาออกแล้วก็ได้งานใหม่ทำพอดีก็ไปเจอกับผู้หญิงที่รักอ่า แล้วก็คบหากันเกือบสามปี จนกระทั่งเธอเห็นว่า ถึงแม้ว่าแกจะรูปชั่วตัวเตี้ยแต่ก็รักเธอจริง อ่า ตัวเธอเองก็ไม่ใช่หน้าตาจะสะสวยอะไรแต่เธอก็เป็นคนมีจิตใจดี พอดีว่าครอบครัวผู้หญิงเนี่ยเขามีกิจการอยู่ที่จังหวัดปทุม หลังจากแต่งงานได้สองปี คุณนิรุตก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวกับแฟนก็ก้าวหน้าไปด้วยดี เมื่อวันเวลาผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี สิ่งที่แกทำเอาไว้ในอดีตนั้น ก็คิดว่ามันมาส่งผลก็ในตอนที่มีลูกสาวก็คือลูกสาวคนเดียว ของคุณนิรุตเนี่ยต้องเจ็บช้ำเพราะโดนไอ้หนุ่มมันทำให้ตั้งท้องแล้วมันก็ไม่รับผิดชอบ คุณนิรุตก็อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเกิน แฟนคุณนิรุตเนี่ยถึงก็ล้มป่วยเข้าไปนอนในโรงพยาบาล ส่วนตัวนิรุตเองก็เครียดสมองแทบพัง ไม่มีแก่ใจจะทำงานทำการเลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงย่ำแย่ที่สุด ความจริงไอ้หนุ่มคนนี้มันก็เป็นเพื่อนกับลูกสาวแกมาก่อนไปไหนมาไหนก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนกันเคยมากินมานอนอยู่ที่บ้าน อ่า แล้วก็ ในกลุ่ม ตัวมันเองก็ไม่ใช่ว่าหน้าตาจะดีผอมๆสูงๆดูท่าทางจะเก๊ๆซะด้วย ถ้าหากว่าแกรู้ว่าลูกสาวจะชอบ มากับไอ้เจ้าคนเนี้ยมันก็จะเตือนลูกก่อนหน้านั้นทีนี้มารู้มันก็สายไปแล้ว นิรุตก็เรียกเขามาพบที่บ้านพยายามหว่านล้อมให้มันแต่งงานกับลูกสาวจะออกเงินออกทองให้ทุกบาททุกสตางค์โดยมันไม่ต้องควักกระเป๋าเลย ก็พูดกับมันดีๆคุณนิรุตก็ถามมันว่าไม่ชอบลูกสาวเอ่อแกเหรอ มันก็บอกว่าก็ชอบอยู่เหมือนกันอ่ะ นิรุตก็ถามว่าแล้วทำไมไม่อยากแต่งงาน มันก็บอกว่า อืมลูกคุณนิรุตน่ะอ้วนมันไม่ชอบคนอ้วน นิรุตก็นึกโมโห ไม่ชอบแล้วมายุ่งทำไม แต่ก็ต้องอดกลั้นเอาไว้คุณนิรุตก็บอกกับมันว่าผมมีลูกสาวคนเดียวเท่านี้กิจการของผมที่ทำอยู่ทุกวันนี้ต่อไปผมจะต้องยกให้ลูกทั้งหมด มันได้ยินอย่างนั้นก็ตามันวาวขึ้นมาทันทีพยักหน้าตอบว่าตกลง แต่เอาเข้าจริงๆกำหนดวันแต่งมันเพ่นหนีไปไม่เห็นหัวเลย ปล่อยให้ลูกสาวคุณนิรุตต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าท้องโตโยขึ้นประกาศให้ชาวบ้านชาวช่องเขารู้เห็นเป็นประจักษ์ตา คุณนิรุตก็คิดเสียใจว่านี่มันกรรมที่ทำเอาไว้นี่มันส่งผลไกลมาถึงลูกสาวเชียวเหรอ แกก็เจ็บปวดใจนานหลายเดือนเครียดจนนอนไม่หลับ แฟนก็น้ำหนักลดฮวบอ่ะนิรุตเดือดขึ้นมาอยากจะจ้างมือปืนไปเก็บมัน ทีนี้แม่คุณนิรุตรู้ก็เตือนสติบอกว่าให้รักลูกสาวของตัวรักลูกของลูกที่จะเกิดมาส่วนไอ้หมอนั่นช่างหัวมันเถอะมันแค่คนอื่น คุณนิรุตกับแฟนถึงได้คิดได้แล้วก็ได้อุ้มหลานชายตัวน้อยๆน่ารักในวันนี้ หน้าตาเหมือนลูกสาวแก